สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆที่ชื่นชอบในการวิเคราะห์คำนวณตัวเลขทุกท่านเลยนะครับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับสูตรร้อยมาลัยให้โชคนะครับ ก็เป็นประจำทุกงวดนะครับเรามีสูตรดีสูตรเด็ดนะครับเลขสรุปแม่นๆนะครับ มาแบ่งปันให้เพื่อนๆได้ นำไปพิจารณาในการเสี่ยงโชคไปซื้อลอตเตอรี่กัน นะครับ ในคลิปนี้ก็เช่นกันนะครับสูตรตัวนี้นะครับมีความแม่นยำมากนะครับ เป็นเลข3ตัว3ชุด นะครับเวลาเราคิดออกมาแล้วนะครับในแต่ละงวดนะครับจะมี3ชุดแบบนี้ นะครับอันนี้เป็นแค่ตัวอย่างแค่บางงวดนะครับที่ออกมานะครับอย่างเช่นงวดนี้นะครับออกไปที่446นะครับวันที่16ตุลานะครับ1พฤศจิกายนนะครับ951นะครับแล้วก็990งวดที่ผ่านมานะครับสูตรนี้เวลาเราคิดออกมาแล้ว3ชุดนะครับก็มีชุดหนึ่งนะครับ ที่ออกตรงกับสลากกินแบ่งรัฐบาลนั่นเอง นะครับ เดี๋ยวจะทำให้ดูนะครับว่าเลข3ชุดแบบนี้นะครับเลข3ตัวนะครับ เรามีวิธีคิดกันยังไงนะครับตามสโลแกนของช่องเรานะครับเลขทุกตัวต้องมีที่ไปที่มานะครับทุกคนสามารถคิดแล้วก็ทำเองได้ นะครับแล้วก็ช่องของเรานะครับ สนับสนุนให้ทุกท่านนะครับเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับหรือว่าลอตเตอรี่นั่นเอง นะครับห้ามนำไปเล่นการพนันออนไลน์ที่ผิดกฎหมายทุกชนิดนะครับ เราจะมาดูที่ไปที่มาของเลข3ชุดกันนะครับว่าคิดกันยังไง นะครับใครชอบคิดชอบคำนวณนะครับ ทำตามที่ผมแนะนำ นะครับทุกคนคิดเองทำเองได้ นะครับ แต่ก่อนที่เราจะมาดูเลขวิธีการคิดนะครับสูตรการคำนวณ3ตัวนะครับเรามาดูเลขสรุปก่อนนะครับเพราะว่าหลายๆท่านอาจจะคิดไม่ค่อยเป็นนะครับคำนวณไม่ค่อยเก่ง วันที่16ธันวาคมนะครับเลขที่เราสรุปฟันธงให้หลักร้อยจะเป็น2 3 4 5 6แล้วนี่จะเป็นโครงสร้างตัวเลข ชอบตัวไหนก็ลองพิจารณาดู นะครับแต่ทีนี้ถ้าใครดูคลิปจบนะครับ หลักร้อยนะครับเราฟันธงแค่ตัวเดียวนะครับ2 3 4 5 6เราจะมาดูว่าเราจะเลือกตัวไหนออกมานะครับแล้วเลขในกลุ่มนี้นะครับจะมีแค่3ชุดที่เราคัดออกมานะครับ จะมีแค่3ชุดเท่านั้น นะครับ ส่วนใครที่ดูแล้วไม่เข้าใจหรือว่าสงสัยนะครับเราสามารถที่จะแอดไลน์มาปรึกษากันได้นะครับตามเบอร์นี้ 0918048123 นั่นเองนะครับเบอร์นี้เป็นเบอร์ ID Line นะครับใครที่ดูการคำนวณแล้วไม่เข้าใจหรือว่าสงสัยนะครับ ทักมาสอบถามเพิ่มเติมได้นะครับ หรือถ้าใครอยากจะพูดคุยกันนะครับเพื่อความชัดเจนนะครับก็โทรมาได้เช่นกันเบอร์นี้เป็นเบอร์โทรด้วย นะครับยินดีคำแนะนำทุกท่านที่ติดต่อเข้ามานะครับ ผมจะทำตัวอย่างให้ดูนะครับ สัก 2-3 งวดนะครับแล้วก็จะมาทำงวดหน้าให้เลยนะครับว่าวันที่ 16 ธันวาคมนะครับได้ตัวไหนบ้าง นะครับ วันที่ 1 พฤศจิกายนนะครับเลขที่ออกก็คือ 951 นะครับเราจะคิดออกวันที่ 16 พฤศจิกายนนะครับ สูตรของเรานะครับจะมีเลขนำโชคอยู่ตัวหนึ่งที่เราต้องตั้งทุกหลักก็คือเลข 5 นั่นเอง นะครับใครที่ดูเป็นประจำนะครับ เลข 5 ตั้งแบบนี้ทุกหลักเลย แล้วเราก็ตั้งบวกไว้ แบบนี้นะครับทีนี้จุดสำคัญที่เราต้องจำนะครับไปดูที่หลักร้อยก่อน นะครับ รางวัลที่ 1 2 ตัวล่างเลขหน้า 1 2 ท้าย 1 2 นะครับเริ่มต้นต้องเรียงให้ถูกต้องก่อนนะครับจะเอาครั้งที่ 2 ไว้ที่ 1 ก็ไม่ได้นะครับต้องเรียงให้ถูกต้องมันเป็นทางเดินของตัวเลขถ้าเราสลับกันเนี่ยเลขจะมีการคลาดเคลื่อนนะครับ หลักร้อยให้ทุกคนวงไปที่หลักแสนหลักหมื่นตรงนี้ นะครับบวกกันนะครับแล้วก็หลักหน่วยครั้งที่ 2 เลขหน้า1 2นะครับดูครั้งที่ 2 หลักร้อยจำแค่ 2 จุดนี้นะครับ ส่วนหลัก10นะครับวงไปที่หลักร้อยครั้งที่ 2 เลขหน้า ตรงนี้ให้บวกตัวเองเข้าไปด้วย นะครับบวกตัวเองเข้าไปนะครับ แล้วก็อีกจุดหนึ่งไปดูหลักหน่วยครั้งที่ 2 ของฝั่งเลขท้ายนะครับครั้งที่ 2 หลักสุดท้ายหลักหน่วยนะครับวงไปที่หลักแสนรางวัลที่1นะครับแล้วก็หลักหน่วยครั้งที่ 1 เลขหน้านั่นเอง นี่คือจุดที่เราต้องใช้ในการคำนวณทุกงวดนะครับห้ามเปลี่ยนจุด นะครับห้ามเปลี่ยนจุดนะครับใช้จุดนี้ตลอดเลย นะครับ วิธีตั้งตัวเลข7บวก4 11คือ1เราก็มาตั้งตรงนี้ นะครับ แล้วก็3บวก3ได้6มาตั้งตรงนี้ นะครับ เลข7กับเลข3มาตั้งได้เลยนะครับ7กับ3นะครับอีกตัวหนึ่งเลข5มาตั้งข้างหลังนะครับแล้วก็เลข9มาตั้งข้างหลังนะครับอย่าสับสนนะครับ7บวก4 11คือ1มาตั้งตรงนี้ เลข5เป็นเลขคงที่ นะครับต้องตั้งทุกครั้ง นะครับเลข5ตัวนี้มาตั้งข้างหลัง3บวก3ได้6ตั้งตัวนี้เลข5เลขคงที่นะครับ แล้วก็เลข9มาตั้งตัวนี้ เลข7มาตั้งหน้าเลข3มาตั้งหลังเลข5เลขคงที่ต้องตั้งทุกครั้ง นะครับ วิธีการบวกเลข บวกร้อยมาลัยนะครับใครที่ดูเป็นประจำนะครับคงจะจำวิธีการบวกได้นะครับ1บวก5ได้6นะครับ5บวก5ได้10คือ0นะครับ เราบวกให้เหลือตัวเดียวก่อนนะครับคือเลข6แล้วค่อยเพิ่มแต้มเป็นเลข7เลข8เลข9แล้วก็เลข0แบบนี้ นะครับยืดแต้มทั้งหมด5ตัวนะครับ6บวก5 11คือ1 5บวก9ได้14 1บวก4ได้5 5เป็น6 6เป็น7เป็น8แล้วก็เป็น9แบบนี้ มี5ตัวเช่นกันนะครับส่วนหลักหน่วยนะครับ7บวก5ได้12นะครับ5บวก3ได้8นะครับ2บวก8ได้10คือ0นะครับ0เพิ่มเป็น1 1เพิ่มเป็น2นะครับ2เพิ่มเป็น3 เป็น 4 แล้วก็เป็น 5 แบบนี้ ดูดีๆนะครับหลักหน่วยจะมี 6 ตัวนะครับ หลักหน่วยจะมีมากกว่าตัวหนึ่ง นะครับทีนี้ถ้าเราจับคู่ทั้งหมดเนี่ยไปเสี่ยงโชคไปซื้อลอตเตอรี่คงจะเป็นไปได้ยาก นะครับเราต้องหาตัวช่วยคือตัวตัดนั่นเองนะครับวิธีการตัดตัวเลขเราก็นำเลขนำโชคมาตั้ง นะครับเลขนำโชคเลข 5 ของเรานั่นเองเอามาตั้ง นะครับเราไปดูที่หลักหน่วยก่อน นะครับเราจะเอาหลักหน่วยเป็นตัวยืนนะครับเป็นตัวตั้งนะครับเราจะเลือกฝั่งนี้ก่อนนะครับเราจะเลือกตัวไหนออกมาดีนะครับให้ดูตรงนี้ ให้ดูที่หลักสิบของรางวัลที่1ผมจะวงเป็นปากกาสีน้ำเงินนะครับจะได้จำง่ายนะครับแล้วก็หลักสิบครั้งที่2เลขหน้าแล้วก็หลักหน่วยครั้งที่2เลขท้ายนะครับ3จุดนี้นะครับให้ทุกคนรวมแต้มกัน นะครับรวมแต้มกันนะครับ5บวก3บวก9 5บวก3เป็น8 8บวก9 8บวก9นะครับได้เท่ากับเลข8บวก9ได้17ก็คือ7นั่นเองนะครับแล้วเราก็บวกกัน5บวก7จะได้เท่ากับ12คือเลข2พอเราได้เลข2แล้วนะครับ ให้ทุกคนนะครับไปตัดหลักหน่วยออกนะครับ วิธีการตัดง่ายๆนะครับเลข2ตัวนี้เป็นเลขคู่นะครับ เราก็ตัดเลขคี่ออกไป ตัดเลขคี่ออกไป แบบนี้ สรุปแล้วเลขคู่ที่เราเลือกก็คือเลข0 2 และก็4วางไว้ที่หลักหน่วยนั่นเองนะครับ ทีนี้เราจะไปเสี่ยงโชคไปซื้อลอตเตอรี่ไม่ได้นะครับเพราะว่าขาดหลักร้อยกับหลักสิบนั่นเองนะครับ หลักร้อยกับหลักสิบนะครับหลักร้อยตัวนี้ บวกกันได้เลข4มาตั้ง หลักสิบบวกกันได้เลข4เหมือนกันมาตั้ง นะครับเราก็บวกกับเลขนำโชคเข้าไป5บวก4จะได้9พอได้9แล้วนะครับให้ทุกคนนะครับ เพิ่มไป5แต้มจะได้เท่ากับ14ก็คือ4นี่ก็เช่นกันนะครับบวกกันได้9เพิ่มไป5แต้มก็จะเท่ากับ14เช่นกัน นี่คือตัวตัดจะเป็นฝั่งนี้นะครับฝั่งนี้ วิธีการตัดง่ายๆนะครับให้เราเลือกตัวที่ซ้ำกันออกมานะครับเปรียบเทียบกันฝั่งนี้กับฝั่งนี้เราจะคัดจาก5ตัวเหลือแค่ตัวเดียว นะครับหลักร้อยที่เราเห็นนะครับตัวที่ซ้ำกันก็คือเลข9นั่นเอง นะครับฟันธงไปที่หลักร้อยได้เลย หลักร้อยนะครับหลัก10ตัวที่ซ้ำกันก็คือเลข9เหมือนกัน นะครับ ฟันธงไปที่หลัก10นั่นเอง เราก็นำเลข99ตัวนี้นะครับ ไปวางข้างหน้า นะครับวางข้างหน้าตัวนี้9 9 9 9นะครับ99แบบนี้ นะครับ อาจจะดูแคบหน่อยนะครับเลขที่เราฟันธงคือเลข990 992แล้วก็994นั่นเอง นะครับนำไปเสี่ยงโชคไปซื้อลอตเตอรี่เลขแค่3ชุด วันที่1พฤศจิกายนนะครับเราคิดออกวันที่16พฤศจิกายน 9 9 0 นั่นเอง เห็นไหมครับ ถ้าเราตัดเลขถูกต้องนะครับเลข 9 เลข 9 นะครับที่เราเลือกออกมาจาก 5 ตัวนะครับก็จะออกมาตัวหนึ่งนะครับมาไว้ข้างหน้าจับคู่กับหลักหน่วย 3 ตัวที่เราเลือกไว้ ก็จะมีชุดหนึ่งนะครับ ที่ตัวเลขตรงกับสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ออกมานั่นเอง แบบนี้เราคิดถูกต้องนะครับ งวดถัดไปนะครับเวลาเราจะไปเสี่ยงโชคไปซื้อลอตเตอรี่อีกนะครับเราก็ไปจดข้อมูลตามกองสลากออกให้ถูกต้องนะครับเราก็นำเลข 5 มาตั้ง นะครับเลข 5 จะเป็นเลขนำโชคของเรานะครับตั้งทุกหลักเลยนะครับแบบนี้ แล้วตัวเลขทุกตัวต้องจดเรียงให้ถูกต้องนะครับอย่าลืมนะครับ ตั้งบวกไว้ ตั้งบวกไว้แบบนี้นะครับบวกไว้ทุกตัวเลย นะครับ ทีนี้ตำแหน่งที่เราต้องใช้จุดเดิมนะครับไปมองที่หลักร้อยก่อนนะครับ หลักแสนกับหลักหมื่นบวกกัน นี่คือจุดแรกนะครับแล้วก็หลักหน่วยครั้งที่2เลขหน้า ฝั่งหลัก10นะครับดูที่หลักร้อยครั้งที่2นะครับบวกตัวเองเข้าไป ตรงนี้อย่าลืมนะครับ สูตรที่ส่งไปให้นะครับทุกคนที่ อยากคิดเป็นทำเป็นนะครับผมจะเขียนกำกับไว้ว่าตัวนี้ต้องบวกตัวเองเข้าไปด้วยนะครับทุกคนจะได้คิดง่าย แล้วก็หลักหน่วยครั้งที่2ของฝั่งเลขท้ายนั่นเองนะครับ หลักสุดท้ายหลักหน่วยนะครับวงไปที่หลักแสนรางวัลที่1นะครับแล้วก็หลักหน่วยครั้งที่1เลขหน้านั่นเอง นะครับวิธีตั้งตัวเลขเหมือนเดิมนะครับ5บวก5ได้10ก็คือ0มาตั้งตัวนี้เลข6 3บวก3ได้6นะครับมาตั้งตัวนี้เป็นเลข1นะครับ เลข5กับเลข2มาตั้งได้เลย5แล้วก็2นั่นเอง ขั้นตอนต่อไปเราก็บวกร้อยมาลัย นะครับบวกร้อยมาลัยทุกหลักเลยนะครับแบบนี้5บวก0 0บวก5ได้5นะครับ5บวก6 11คือ1เป็น6นะครับ6เพิ่มเป็น7เป็น8เป็น9เป็น0เราได้หลักร้อยแล้วนะครับ5ตัวนะครับ6บวก5 11คือ1นะครับ5บวก1ได้6บวกกันได้7นะครับ7เพิ่มเป็น8เป็น9เป็น0แล้วก็เป็น1นี่คือหลัก10หลักสุดท้ายหลักหน่วยนะครับ5บวก5ได้10คือ0นะครับ5บวก2ได้7 7 8 9 0 1แล้วก็2นี่คือหลักหน่วยหลักสุดท้ายมีทั้งหมด6ตัวนั่นเอง นะครับทีนี้ตัวช่วยที่เราต้องตัดตัวเลข เราก็นำเลขนำโชคมาตั้ง เลขนำโชคมาตั้ง นะครับเลขนำโชคมาตั้งแบบนี้ นะครับเราก็ไปตัดที่หลักหน่วยเหมือนเดิมนะครับ ให้วงไปที่หลัก10รางวัลที่1หลัก10ครั้งที่2เลขหน้าแล้วก็หลักหน่วยครั้งที่2เลขท้ายนั่นเอง3จุดนี้รวมแต้มกันนะครับ9บวก4 13 3บวก1 3บวก1ก็จะได้เท่ากับเลข4นั่นเอง นะครับ บวกกันนะครับ5บวก4จะได้9เพราะฉะนั้นนะครับเลข9นี้เป็นเลขคี่นะครับ เลข9เป็นเลขคี่นะครับเราก็เลือกเลขคี่ออกมา เลขคี่ออกมาเลขคู่เราตัดออกไป ตัดออกไปนะครับ สรุปแล้วนะครับเราฟันธงหลักหน่วยไปที่เลข7เลข9เลข1นะครับเดี๋ยวผมจะ ยกมาตั้งฝั่งนี้นะครับจะได้ดูง่ายนะครับนี่คือหลักหน่วยนะครับ7 9แล้วก็1แบบนี้ นะครับ ตั้งรอไว้เลยนะครับทีนี้เราไปเลือกหลักร้อยตัวเดียวหลัก10หลักตัวเดียวนะครับมาวางข้างหน้าตัวนี้ เราจะนำไปซื้อลอตเตอรี่กันไปเสี่ยงโชคกันนะครับ ฝั่งหลักร้อยนะครับตัวนี้บวกกันได้5นะครับมาวาง นะครับฝั่งหลัก10บวกกันได้9นำมาวางนะครับ เวลาบวกกันนะครับ5บวก5ได้10คือ0นะครับพอได้0แล้วนะครับทุกคนก็ยืดแต้มไป5แต้มจะได้เท่ากับเลข5นั่นเอง นะครับ ตัวนี้บวกกันได้4นะครับ ยืดไป5แต้มนะครับ ก็จะได้เลข9นั่นเองแบบนี้ นะครับเราต้องหาตัวช่วยตัวนี้ไปตัดตัวนี้ออกมานะครับวิธีการตัดเราจะเลือกมาแค่ตัวเดียวตัวนี้ก็เช่นกันนะครับ วิธีการเลือกเหมือนเดิมนะครับตัวที่ซ้ำกัน นะครับจะมีแค่ตัวเดียวนะครับฟันธงไปที่หลักร้อยคือเลข0นะครับตัวที่ซ้ำกันนะครับเลข ไม่ใช่เลข4นะครับเลข9นะครับตัวที่ซ้ำกันนะครับมีแค่ตัวเดียวนะครับฟันธงไปที่หลัก10นั่นเอง เราก็นำเลข09ตัวนี้นะครับ ไปวางข้างหน้าเลข7เลข9เลข1ที่เราเลือกไว้นะครับก็เป็น09แบบนี้09แล้วก็09ออกไม่ออกถูกไม่ถูกไม่มีใครรู้นะครับเป็นเรื่องของอนาคตนะครับเราคิดได้3ชุดแบบนี้เราก็ไปเสี่ยงโชคไปซื้อลอตเตอรี่กัน นะครับ16พฤศจิกายนนะครับงวดนั้นออกวันที่1ธันวาที่ผ่านมานะครับ097 097เราก็มาดูว่าตัวเลขที่เราตัดออกมาถูกต้องหรือไม่ เลข0นะครับไปที่หลักร้อยถูกต้องเลข9ถูกต้องหลักหน่วย791ที่เราวางไว้ถูกต้องเพราะฉะนั้น3ตัว3ชุดที่เราเลือกออกมาก็จะมีชุดหนึ่ง นะครับที่ตรงกับสลากกินแบ่งรัฐบาลแบบนี้ นะครับ แบบนี้ นะครับทีนี้ตัวเลขจะเหลือแค่3ชุดแบบนี้ทุกงวดนะครับ แต่เราต้องรู้จุดนี้นะครับ ต้องรู้จุดนี้นะครับนี่คือจุดสำคัญนะครับต้องรู้จุดนี้ นะครับเลขจะเหลือ3ชุดทุกงวดนะครับเดี๋ยวสูตรวิธีการคำนวณนะครับผมส่งให้เฉพาะใครที่ชอบเสี่ยงโชคนะครับชอบซื้อลอตเตอรี่เท่านั้นนะครับ ไม่ได้มาชักชวนแนะนำให้ทุกคนไปเล่นเหมือนกันหมดนะครับสนใจอยากได้สูตรไปคิดเองนะครับติดต่อหาผมได้ตามเบอร์นี้แอดไลน์เข้ามานะครับ นะครับ 0918048123 นั่นเองนะครับอยากได้สูตรไปคิดเองนะครับอยากคิดเป็นทำเป็นนะครับ สูตรที่คิดมาก็จะได้แบบนี้แหละทุกงวดเลย นะครับงวดละ3ชุด นะครับติดต่อหาผมได้นะครับแอดไลน์เข้ามา 0918048123 นั่นเองนะครับ หรือถ้าจะพูดคุยกันนะครับเพื่อความชัดเจนก็โทรมาได้เช่นกันนะครับเบอร์เดียวกันนี่แหละโทรมาได้เช่นกัน นะครับ ผมส่งให้ทุกคนนะครับสำหรับใครที่ชอบเสี่ยงโชคชอบซื้อลอตเตอรี่เท่านั้นนะครับ ทีนี้เรามาดูงวดหน้ากัน เรามาดูว่าวันที่ 16 ธันวานะครับเราคิดได้เลขตัวไหนบ้างนะครับ1ธันวาออกไปแล้วนะครับ097นะครับเราก็จดข้อมูลรางวัลที่1 2ตัวล่างเลขหน้า1 2อย่าเอา2ไว้1กันแล้วกันนะครับเลขจะคลาดเคลื่อนนะครับเวลาคำนวณนะครับถ้าเราสลับกันนะครับ เลข5เราตั้ง นะครับเลข5ตั้งไว้เลยนะครับเลข5นี่เป็นเลขนำโชคของเราที่เราต้องตั้งทุกหลักทุกครั้งนะครับทุกงวดไปนะครับปีหน้าก็ตั้งตัวนี้แหละครับ เลข5ตัวนี้นะครับใช้ได้ตลอด แล้วก็วงไปที่หลักแสนกับหลักหมื่น วงไปที่หลักหน่วยครั้งที่2เลขหน้า นะครับหลัก10วงไปที่หลักร้อยครั้งที่2เลขหน้าตัวนี้บวกตัวเองเข้าไปนะครับ แต่ถ้าเป็นเลข0ตัวนี้ก็ได้ตัวเดียวกันก็คือเลข0ไม่มีค่านะครับแล้วก็หลักหน่วยครั้งที่2เลขท้ายนั่นเอง หลักสุดท้ายหลักหน่วยวงไปที่หลักแสนรางวัลที่1หลักหน่วยครั้งที่1เลขหน้า นะครับผมจะวงกำกับแบบนี้ไปให้นะครับวันที่16ธันวาคมนะครับหลังจาก16ออกไปแล้วนะครับเราจะคิดคำนวณวันที่30ธันวานะครับส่งท้ายปีเก่า เราก็วงจุดนี้แหละ ไม่ว่างวดหน้าจะออกตัวไหนนะครับตำแหน่งนี้เป็นตัวไหนเราก็บวกกันตัวนี้เช่นกัน ทุกจุดนะครับจุดเดียวกันหมด นะครับ แล้วก็2บวก5เป็น7ก็มาตั้งแบบนี้ เลข5มาตั้ง0บวก0ได้0แล้วก็เลข2มาตั้ง เลข2แล้วก็เลข5มาตั้งได้เลยนะครับแล้วก็บวกร้อยมาลัย ทำให้ดูก่อนออกนะครับ แต่บอกไว้ก่อนนะครับออกไม่ออกไม่มีใครรู้นะครับเป็นเรื่องของอนาคตไม่มีใครมองเห็นนะครับว่าเลขจะออกตัวไหน นะครับสูตรนี้มีความแม่นยำนะครับ เราถึงนำมาแบ่งปันให้เพื่อนๆนำไปพิจารณาในการเสี่ยงโชคไปซื้อลอตเตอรี่กันนะครับเรามีความมั่นใจว่าสูตรนี้จะถูกต่อเนื่องได้7บวก5ได้12นะครับ5บวก5ได้10คือ0 2 3 4 5 6นะครับนี่คือหลักร้อย นะครับหรือถ้ายังไม่มั่นใจก็มีปากกากระดาษก็จดไว้ดูได้ นี่คือหลักร้อยนะครับ0บวก5ได้5นะครับ5บวก2ได้เท่ากับเลข7บวกกันได้2นะครับ2เป็น3เป็น4เป็น5แล้วก็เป็น6นี่คือหลัก10นะครับตัวใดตัวหนึ่งน่าจะออกได้หลักร้อยนะครับหลัก10เช่นกัน หลักสุดท้ายหลักหน่วยนะครับบวกกันได้7บวกกันได้10คือ0 7 8 9 0 1 แล้วก็ 2 นี่คือหลักหน่วยหลักสุดท้าย หลักร้อยหลักสิบหลักหน่วย นะครับ นี่คือตัวเลขที่เราคำนวณงวดวันที่ 16 ธันวาคมนะครับคืองวดหน้างวดที่จะถึงนี้นะครับ หลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยนะครับทีนี้ถ้าเราจะตัดตัวเลข เราก็เอาเลขนำโชคมาตั้ง เลขนำโชคมาตั้ง เดี๋ยวผมจะตัดหลักหน่วยให้ดูนะครับ หลักหน่วยเราก็วงไปที่เดิมนะครับหลัก10รางวัลที่1นะครับหลัก10ครั้งที่2เลขหน้าหลักหน่วยครั้งที่2เลขท้ายได้1 3จุดนี้รวมแต้มกันนะครับ5บวก9 9บวก5 14 4บวก2ได้6นะครับ4บวก2ได้6แล้วก็บวกกันนะครับ5บวก6ได้11 11ก็คือ1นั่นเอง ก็คือ1นั่นเอง เพราะฉะนั้นวันที่16ธันวาคมนะครับให้ทุกคนเลือกเลขคี่ที่เป็นหลักหน่วยออกมานะครับเลขคู่เราตัดออกไปเราเลือกเลข7เลข9เลข1มาตั้ง แบบนี้เลย7นะครับเลข7เลข9แล้วก็เลข1เวลาเราไปเสี่ยงโชคไปซื้อลอตเตอรี่นะครับเลข7เลข9เลข1นะครับในตำแหน่งหลักหน่วยนะครับมีโอกาสถูกต่อเนื่องได้นะครับไปซื้อลอตเตอรี่ให้ติดไว้นะครับ3ตัวนี้หลักหน่วย นะครับทีนี้หลักร้อยกับหลัก10ล่ะเราจะเลือกมาแค่ตัวเดียวนะครับเลข2เลข3เลข4เลข5เลข6เราจะเลือกตัวไหนดี5ตัวนี้นะครับเราจะฟันธงแค่ตัวเดียวนะครับหลักร้อยตัวหนึ่งหลัก10ตัวหนึ่ง มาวางข้างหน้า มาวางข้างหน้า นะครับ ตัวเลือกสำคัญคือตัวนี้ จะเป็นตัวตัดสินนะครับมีวิธีคิดวิธีคำนวณนั่นเองนะครับตัวไหนบวกกันมาวางตัวไหนบวกกันมาวางแค่นั้นเอง รับเฉพาะท่านใดที่ชอบเสี่ยงโชคชอบซื้อลอตเตอรี่เท่านั้นนะครับผมจะส่งสูตรไปให้วิธีคิดทุกอย่าง ผมจะวงทุกตำแหน่งไปให้ทุกจุดเลยนะครับเพิ่มจุดนี้ไปด้วยนะครับเราจะได้เลือกได้ว่าจะเอาตัวไหนดีตัวเดียว เพิ่มตัวนี้ไปด้วยนะครับตัวเดียวที่เราเลือกออกมาวางข้างหน้าตัวนี้ นะครับนี่ก็คือเลขคำนวณวันที่16ธันวาคมนั่นเองคิดให้ดูก่อนออก นะครับอยากได้สูตรไปคิดเองก็ติดต่อเข้ามานะครับแอดไลน์เข้ามาเบอร์นี้ นะครับ0918048123นะครับเบอร์นี้เป็นเบอร์ ID Line นั่นเองนะครับหรือใครอยากจะโทรพูดคุยกันก็โทรได้เช่นกัน นะครับถ้าอยากพูดคุยกับผมก็โทรมาได้นะครับเบอร์เดียวกัน นะครับทุกคนสามารถคิดและก็ทำเองได้อยู่แล้วนะครับสูตรที่ส่งไปนะครับจะมีคำอธิบายทุกตำแหน่งทุกจุด นะครับรวมถึงจุดนี้ด้วย นะครับนี่คือจุดสำคัญนะครับรวมถึงจุดนี้ด้วยนะครับทุกคนสามารถคิดเองได้แน่ๆนะครับผม ขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามช่องของเรามาโดยตลอดนะครับอย่าลืมกดติดตามไว้นะครับช่องของเรานะครับสูตรดีสูตรเด็ดนะครับเลขสรุปแม่นๆนะครับมีมาแบ่งปันทุกงวดไปนะครับ ในกลุ่มนี้นะครับเรามาลุ้นกันวันที่16ธันวาคมนะครับหลักร้อยจะมีแค่ตัวเดียวที่เราเลือกออกมา เลขกลุ่มนี้จะมีแค่3ชุดที่เราเลือกออกมานะครับเรามาลุ้นกันว่าชุดไหนจะออก นะครับผม ท้ายสุดและก็สุดท้ายต้องกล่าวคำว่าโชคดีนะครับไม่เจ็บและก็ไม่จนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับกับสูตรดีๆกับทางช่องเรานะครับ สวัสดีครับ